ล่าสุดผลงานแรกหลังเป็นอิสระกับคลับไฟรเดย์เรื่องโลกใบที่สองที่ได้ประกบคู่พระเอกมาดเข้มสมาร์ท กฤษดา และอินดี้ อินทัศน์ เป็นครั้งแรก โดยจะออนแอร์ให้ได้ชมกันในวันที่ 8 มกราคม 2564 เวลา 20:15 น.สาวยุ้ยก็ได้แอบสปอยอวดภาพคู่หนุ่มอินดี้จากบางช่วงบางตอนของโลกใบที่สองพร้อมแคปชั่นว่าพร้อมไหมกับโลกใบที่สองวันศุกร์ที่ 8 มกราคม 2564 เวลา 20.15 น.ทางช่องวัน 31 #โลกใบที่สองแต่ที่เด็ดก็อยู่ที่สามีหนุ่มธันเข้ามาคอมเมนต์ใต้ภาพว่าเบาได้เบานะจ๊ะ เห็นแล้วอิจฉา ฮ่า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  แหม รู้เลยล่ะค่ะว่าหวงคุณภรรยาใช่ไหมล่ะคะหนุ่มธัน